สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแซนดี้ก็อยู่ในงานเทศกาลแห่เทียนพรรษานะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะคะ แห่เทียนนะคะ ตอนนี้ก็คือเทียนนะคะกำลังเคลื่อนที่เข้าสู่จุดที่จะแสดงโชว์นะคะ อยากกินลูกชิ้นสีไทย
อันนี้แบบพิมพ์ใช่ไหม
อันนี้ก็คือจะเป็นประเภทติดพิมพ์นะคะทุกคน วัดสารพัดนึก นี่คือวัดสารพัดนึกนะคะ อันนี้คือเป็นประเภทติดพิมพ์นะคะ ข้างหลังมาอีก
อ๋อจะเป็นประเภทแกะสลักขนาด
อันนี้นะคะ สวยเหมือนกันนะ มาแล้ว
นารายณ์ทรงครุฑ
นารายณ์ทรงครุฑใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นนารายณ์ทรงครุฑนะคะทุกคน
ยิ่งใหญ่มาก
อลังการมากค่ะทุกคน วัดปทุมมาลัยนะคะ วัดปทุมมาลัย โอ้สวยสวยมาก น่าจะขนาดกลาง นี่ค่ะทุกคน
ที่คน
ยิ่งใหญ่
ดูยิ่งใหญ่อลังการมาก
อันนี้มาจากวัดอะไร เดี๋ยวเราโอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะเพื่อนๆ โอ้นี้ขนาดใหญ่มากเลยนะคะ วัดอะไรคะ วัดชัยมงคล โอ้โห อันนี้ใหญ่มาก
อู้สวยสวย
ใหญ่มาก ต้นใหญ่มากค่ะ ต้นนี้ อลังการมากค่ะ อลังการ นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศคือคนเยอะมากทุกคน เสียงเพลงก็ดังมากๆ ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงแซนดี้หรือเปล่า ให้ชมบรรยากาศนะคะ โอ้โห ต้องบอกว่า
ปิดร่มไหมอ่ะ
เก็บร่มให้หน่อยค่ะ ไม่เก็บเลยค่ะ ต้นนี้ใหญ่มากทุกคน คนเยอะมากทุกคน มามีตากฝนไอเฮีย คนเยอะมาก อันนี้มุมข้างหน้า
เอาทีมงานต่อเลยครับเปิดเวลาหอดหกโมงแรง ครับหอด6 โมงแรง
คนเยอะ
ถึง 18 นาฬิกาก็ยุติใช้เสียงนะครับ เพราะว่าจะมีการแสดงอยู่เวทีแสงสีเสียงนะครับ แต่แล้วแต่บ้านกูละ ตายตายแท้หัวใจเป็นแผล
ใจเฮาบุญบ่สมเท่าเอาสามีก็พอ ก่อนเพื่ออำลา ก่อนวันที่มาเขาสิตายจะหาเงินทองไปขอแต่งตาดองเพลงไอ้บอกจะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอ
ฐานยอดต้นเทียนแกะสลักเป็นรูปกระบี่เป็นชั้นๆเรียงลดหลั่นกันลงมาอย่างสวยงาม ส่วนฐานของต้นเทียนนั้นแกะสลักเป็นรูปกินนรถือฉัตร ส่วนที่หกแกะสลักเป็นรูปท้าวสหัมบดีพรหม ท่านั่งท่าเทพบุตรมี8กรถือเครื่องทรง ต่างกร ส่วนที่เจ็ดแกะสลักเป็น
ขอบคุณครับ
ขบวนนำค่ะทุกคน
ปีนี้นะคะทางอำเภอเดชอุดมนะคะ โดย นายวุฒินันท์เทียมสุวรรณค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองเดชอุดมนะคะ และก็องค์การบริหารส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะทั้ง 19 แห่งนะคะ ก็ได้ร่วมกันนะคะจัด ทำต้นเทียนนะคะรวมไปถึงเราได้จัดนิทรรศการ แห่เทียนพรรษานะคะขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมที่ ซึ่งปีนี้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
โอ้เทียนใหญ่มากค่ะทุกคน ขนาดใหญ่มาก อันนี้เป็นประเภท แกะสลักนะคะ ขนาดใหญ่นะทุกคน วัดเมืองเดชนะคะ ทุกคนวัดเมืองเดช อลังการงานสร้างมาก นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะ
ต้นเทียนพรรษาวัดศรีประดู่เป็นต้นเทียนและต้นติดพิมพ์ขนาดใหญ่ที่ชาวขุนประดู่ได้ออกแบบ
ละเอียดมาก
พร้อมด้วยหน่วยอุปถัมภ์ต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานีเทศบาลนครอุบลราชธานีบริษัทธนชาติประกันภัยจำกัดมหาชน
ตอนนี้ก็คือกำลังถอย เข้านะคะก็
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
เนื่องจากขนาดใหญ่นะคะ ก็อาจจะถอยยากนิดนึง
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
ทางนี้ก็คือจะต้องเอาไม้
วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี
ดัน แบบสายไฟไว้นะคะเพื่อไม่ให้ โดนกับ
ผู้ป่วยจำกัดที่คัดค้านมาแล้วบริษัทคุณกรมจำกัดมหาชนชมรมผู้สูงอายุวัดศรีประดู่
ต้นเทียนนะคะ นี่นะคะทุกคน
และพุทธศาสนิกชน
แบบนี้นะคะ
ได้พร้อมใจกัน
โอเค ทุกคนตรงนี้จะเรียกว่า เป็นประเภท
เทียนเอ่ยเทียน
แกะสลักติดพิมพ์นะคะทุกคน
พันว่าเทียนพรรษานี้มีมาตั้ง 2,000 ปีกว่า
จะเป็นติดพิมพ์ ก็จะมีความละเอียดมากขึ้นนะคะทุกคน
พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวทรงประทานเทียนพรรษาให้พี่น้อง
อันนี้เป็น
ไทยบ้านโอ้
ต้นเทียนของวัดศรีประดู่นะคะทุกคน
แม่นสู่คน
ให้ชมบรรยากาศ
อุบลบ้าน พวกหมู่เฮาผู้แน่น้อย ฮักไปฮักเอาโอ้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  ละนาง มาบัดนี้พี่น้องเอ๋ย เทียนพรรษาสง่าล้ำเห็นความงามด้วยใจอิ่ม
ส่วนตรงนี้นะคะทุกคนคือของวัดบูรพานะคะ
ให้เชิญแม่เข้ามา
ก็คือเป็นประเภทติดพิมพ์เหมือนกันค่ะทุกคน
รายละเอียดขนาดของต้นเทียนมีขนาดความกว้าง 2 เมตร 93 เซนติเมตร ความยาว 16 เมตร 79 เซนติเมตร
เป็นประเภทติดพิมพ์อันนี้ยังไม่ได้ต่อ
ความสูง 5 เมตร 13 เซนติเมตร
ถ้าต่อแล้วมันจะมี ขาว
ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 655,661 บาท หัวหน้าช่างทำต้นเทียนพรรษาพระสุขุมชาวริศผู้ควบคุมงาน
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะ
ท่านพระครูใบดีกาชัชพลฐานิโย
เนี่ยค่ะทุกคน
เจ้าอาวาสวัดบุรพา ผู้ให้การอุปถัมภ์งานตกแต่งต้นเทียนพรรษา
ละเอียดมาก
โรงเรียนเสริมสวยคุณโจ ผู้สนับสนุน
ก็คือ
1. เทศบาลนครอุบลราชธานี 2. โรงพยาบาลอุบลรัฐธนบุรี
ก็คือจะแกะสลักเสร็จแล้วแล้วก็
3. มงคลคาแคร์เซ็นเตอร์
เป็นพิมพ์ใช่ไหมคะแล้วก็แกะ
4. สถาบันพลังจิตตานุภาพ
ตามรอยพิมพ์ เสร็จแล้วก็
229 วัดบุรพา
เอามาแปะ
5. โรงเรียนเสริมสวยคุณโจ
นะคะ แบบนี้
6. TTC มอเตอร์อุบลราชธานีจำกัด 7
ทุกคนอันนี้จะเป็นประเภทติดพิมพ์ของอำเภอม่วง 30 นะคะ
10 ธรรมยุทธ พระครูจารุปริยัติการ รองเจ้าคณะอำเภอม่วง30 เจ้าอาวาสวัดหนองขุน คณะสงฆ์อำเภอม่วง30 วัดหนองขุน นายปรีดาอุ่นอุดม นายอำเภอม่วง30 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหบริหารสถานศึกษา
อันนี้จะเป็นช้างนะคะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อันนี้จะเป็นของวัดสุปัต
สมาชิกสภาองค์การบริหาร
นารามนะคะ
เขตอำเภอ
ใหญ่เหมือนกันค่ะ เป็นประเภทติดพิมพ์เหมือนกัน
องค์กรภาค ชมรม สภาวัฒนธรรม
นี่ค่ะทุกคน
กำนันผู้ใหญ่บ้าน พ่อค้าแม่ค้า ชาวอำเภอ
เนี่ยค่ะทุกคนก็คือเนื่องจากต้นเทียนคือขนาดใหญ่เนาะเสร็จแล้วก็คือตรงหัวตรงเนี้ยค่ะเขาก็แบบ
สตรีที่กล้าหาญอาสาไปปราบนกหัสดีลิงที่คาบพระศกเจ้าเมืองเชียงรุ่ง
กลัวว่าจะมีการแบบว่า
ได้สำเร็จโดยในตามปรำปราคติดังกล่าว
โดนเสาไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอมาถึง
เมื่อเจ้านางกายาสี
จุดที่จะแสดงแล้วอะค่ะเขาก็ถึงจะเอา
สู้ลิง
หัวเทียนแบบนี้นะคะมาประกอบ
ท้าวนางลูกหลานกระทำลิงนกหัสดีลิงเพื่อเป็นเกียรติแก่พระยาชน
ก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง ทำการ ก็คือจะต้องขึ้นกระเช้าแบบนี้นะคะผู้พื่อไปประกอบ
ชักนาคมาเผาที่
หัว ต้นเทียนนะคะ นี่ค่ะ คนเขาก็จะขึ้นกระเช้ารถกระเช้าไปแบบนี้ อันนี้ก็คือ แบบนี้เลย เพื่อที่จะเอาหัวต้นเทียนไปประกอบข้างบนตรงนั้นนะคะ ทุกคน คือเป็นอะไรที่แบบจะต้องใช้ความร่วมมือสามัคคีกันมากเลยนะคะ คือทั้ง การแกะสลักก็ละเอียดนะ ละเอียดมากๆเลยทุกคน คืออย่างคนที่ยกขับรถเครนเนี่ยค่ะ ก็คือต้องใช้ความสามารถเหมือนกัน ก็คือต้องเล็งยังไง อารมณ์เล็งยังไงให้แม่นเนาะ เนี่ยค่ะทุกคน แล้วก็ต้องไปให้ใกล้ที่สุดเพื่อที่จะให้สามารถ เอาต้นเนี้ยนะคะ ไปประกอบไว้ข้างบนสุดได้ค่ะ เนี่ยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็คือต้องระวัง ตัวที่มีการแกะสลักเสร็จแล้วนะคะ ด้านข้างตรงนี้เห็นไหมเอ่ยแหลมๆตรงนี้ก็คือต้องระวังไม่ให้กระเช้านะคะ โดน แต่ก็ต้องไปให้ใกล้ที่สุดเพื่อที่จะนำ หัวต้นเทียนตรงนี้เนี่ยนะคะ ไปวางได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะทุกคน คือเสียวมาก เสียวเสียว คือต้องใช้ความสามัคคีกัน คือคนข้างบนคือคนที่มองเห็น ว่าจะต้องยังไง แต่คนที่บังคับ รถน่ะ คืออยู่ข้างล่างทุกคน คือเขาไม่สามารถมองเห็นได้นึกออกไหม คนที่บังคับเครนน่ะ เพราะฉะนั้นต้อง คนข้างล่างตรงนี้ค่ะ เขาจะช่วยกันบอก อ๋อตอนนี้ ได้แล้วนะคะ ได้แล้วโอ้สุดยอดมาก นี่ก็ต้องพยายามประคองเพื่อให้วางได้ ทุกคน โอเค ต้องระวังมากๆนะทุกคน พ่อใหญ่แมนอยากร้องเพลงแล้ว
ที่ไหนเรียกอะ